สวัสดีครับ และวันนี้นะครับกิจจะพาทุกคนครับไปชมโชว์รูมอีซูซุกรุงเทพเซลส์สาขาบางนาครับเพราะว่าหลายๆคนสงสัยกันเหลือเกินครับเอ๊ะว่าทำไมโชว์รูมสาขาบางนา ถึงได้มีหน้าตาที่เปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้กิจจะพาไปชมกันครับ เป็นไงกันบ้างครับหายสงสัยกันหรือยัง จริงๆแล้วนะครับโชว์รูมสาขาบางนาของเราไม่ได้หายไปไหนครับแต่ยังอยู่ที่เดิมแต่เราทำการเปลี่ยนแปลงโชว์รูมต้องบอกว่าเปลี่ยนแบบใหม่หมดนะครับเพื่อรองรับจำนวนลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น แต่ในส่วนของฝ่ายขายและฝ่ายบริการยังเปิดให้บริการเช่นเดิมครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับกับเบอร์ข้างล่างนี้กับอีซูซุกรุงเทพเซลส์ทั้ง 4 สาขาสำหรับวันนี้นะครับกีก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ